まったくだ、笑えてくるぜ。 <laughs>
その光はエネルゴンマトリックスか。
言うことがいちいち青臭くて笑えてくるが、Fire convoy、俺と合体しろ。
ゴッドマグナス。
エネルゴンマトリックスが輝いてるぜ。超巨大合体、ゴッド Fire convoy。
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับรายการ Super Robot World S นะครับ โดยใน Super Robot World S ในตอนที่ 3 นี้เราจะมาพูดถึง 2 พี่น้องนักผจญเพลิงแห่งดาวไซเบอร์ตอนอย่าง Fire Convoy และ God Magnus โดยเรื่องราวของทั้งสองนั้นจะเป็นอย่างไร ก็ขอเชิญทุกท่านไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับ Fire Convoy God Magnus สังกัดไซเบอร์ตรอน โดยทั้งสองนั้นได้ปรากฏตัวครั้งแรกในซีรีส์ Transformer Car Robot โดย Fire Convoy นั้นเป็นผู้บัญชาการทหารสูงสุดของดาวไซเบอร์ตรอน โดยยานพาหนะที่ตัว Fire Convoy ใช้ในการแฝงตัวบนโลกนั่นก็คือรถดับเพลิงนั่นเอง ซึ่งตัว Fire Convoy นั้นเป็นคนที่มีจิตใจกล้าหาญมาก และมักจะมีคำพูดติดปากว่า ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้สำหรับจิตใจที่มุ่งมั่น ซึ่งแสดงให้เห็นว่าเขานั้นเป็นคนที่มีจิตใจที่กล้าหาญและมุ่งมั่น แม้เขาจะมีด้านที่ค่อนข้างเหม่อลอยบ้าง แต่โดยพื้นฐานแล้วเขาก็มีบุคลิกที่อ่อนโยน ซึ่งตรงกับอุปนิสัยของ G1 Convoy อุปกรณ์และอาวุธของ Fire Convoy มี Trans Repair เป็นพ่วงที่ติดอยู่ข้างหลังของ Fire Convoy ในร่างยานพาหนะ ซึ่งสามารถเปลี่ยนเป็นที่ซ่อมฉุกเฉิน ป้อมอาวุธ และ part อัปเกรดสำหรับ Fire Convoy ได้ ปืนลำแสง เป็นปืนที่ Fire Convoy ใช้เป็นประจำ Micro Missile Transmine ที่ติดตั้งอยู่ที่ไหล่ทั้งสองข้าง Fire Flash เป็นลำแสงที่จะยิงออกมาจากไฟสัญญาณที่อยู่ที่ข้างหลังของ Fire Convoy Knuckle Fire เป็นหมัดที่ช่วยเพิ่มพลังต่อยของ Fire Convoy และสามารถยิงออกไปเป็นจรวด missile ได้ ร่างอัปเกรดของ Fire Convoy มี Super Fire Convoy เป็นร่างที่ Fire Convoy จะรวมเข้ากับ Trans Repair และกลายเป็น Super Fire Convoy ที่มีพลังมากขึ้น และอาวุธกับท่าโจมตีที่เพิ่มมาอีกอย่างจรวดทำลายล้าง เป็นจรวดขนาดเล็กจำนวนมากที่ติดอยู่ที่ปืนใหญ่ตรงไหล่ของ Super Fire Convoy Blizzard Storm เป็นปืนใหญ่ที่ติดอยู่ที่ไหล่ ซึ่งจะยิงและแช่แข็งศัตรู Engine Flying Knee Kick เป็นท่าที่ Fire Convoy จะใช้ล้อที่หัวเข่าโจมตีใส่ศัตรู Pulsar Cannon เป็นปืนลำแสงขนาดเล็กที่ติดอยู่ที่หัวของ Super Fire Convoy ในส่วนของ God Magnus เขานั้นเป็นผู้บัญชาการปราบจลาจล โดยยานพาหนะที่ใช้ในการแฝงตัวบนโลกก็คือเทรลเลอร์ขนส่งรถยนต์ แต่ด้วยเหตุผลบางอย่างเขาไม่พอใจในตัวพี่ชายของเขาอย่าง Fire Convoy แต่ก็ด้วยเหตุผลหลายประการ พวกเขาพี่น้องจึงได้คืนดีกันในภายหลัง และดูเหมือนว่าเขาจะเข้ากันได้ดีกับสปีดเบรกเกอร์ซึ่งเป็นน้องคนเล็กของสามพี่น้องคาร์โรบอทด้วย และเขาก็จะถูกเรียกว่าแม็กจังอยู่บ่อยๆ ครั้ง โดยพื้นฐานแล้วเขาไม่สนใจฟังสิ่งที่ทรานส์ฟอร์เมอร์คนอื่นพูดเลย รวมถึง Fire Convoy ด้วย แต่เมื่อสปีดเบรกเกอร์ขอร้อง เขาก็จะยอมทำตาม และก็พูดว่าถ้าเป็นคำขอของสปีดเบรกเกอร์แล้วก็จะช่วยไม่ได้นะ อุปกรณ์และอาวุธของ God Magnus มี Hand Mine ขีปนาวุธที่ติดตั้งอยู่ข้างแขน Blue Bolt ปืนแฝดขนาดใหญ่อาวุธประจำตัวของ God Magnus ที่เป็นโหมดได้ 2 แบบได้แก่ Magna Laser ที่เป็นปืนลำแสง และ Magna Vulcan ที่เป็นปืนกล God Burst เป็นท่าที่ God Magnus จะโจมตีด้วยอาวุธทั้งหมด และเมื่อ Fire Convoy และ God Magnus ได้รวมร่างกัน ก็ได้กำเนิดร่างใหม่ที่แข็งแกร่งอย่าง God Fire Convoy ซึ่งในการรวมร่างกันครั้งแรกนั้น ตัว Fire Convoy ได้เสียท่าและถูก God Magnus บังคับรวมร่างด้วย แต่หลังจากที่ God Magnus ได้คืนดีกับ Fire Convoy ทั้งสองก็ได้ยอมรวมร่างกันอย่างเต็มใจ และแบ่งปันความแข็งแกร่งกันอย่างเต็มที่ อุปกรณ์และอาวุธของ God Fire Convoy มี God Laser และ God Vulcan เป็นอาวุธหลักของ God Fire Convoy ซึ่งเป็นอาวุธของ God Magnus นั่นเอง God Fire Burst เป็นท่าที่ God Fire Convoy จะโจมตีด้วยอาวุธทุกอย่างที่มี Super God Sword เป็นดาบขนาดใหญ่ที่ได้ใช้ในการต่อสู้ครั้งสุดท้ายกับเดวิลกิกาตรอนนั่นเอง เรื่องราวของ Fire Convoy และ God Magnus โดยทั้งสองคนนั้นเป็นพี่น้องฝาแฝดกัน ซึ่งเวกเตอร์ซิกมาได้มอบแมทริกแห่งจิตผู้นำให้กับ Fire Convoy ทำให้ God Magnus นั้นรู้สึกคับแค้นใจที่ตนเองนั้นไม่ได้ถูกเลือกและได้ออกจากดาวไซเบอร์ตรอนไป และหลังจากนั้น Fire Convoy ก็ได้เดินทางมาที่โลกเพื่อหยุดยั้งกิกาตรอน ผู้นำของเดสตรองเกอร์ผู้ได้ฉายาว่าจักรพรรดิแห่งความมืดและเทพแห่งการทำลายล้าง แต่ก็หยุดไว้ไม่ได้ทำให้ด็อกเตอร์ไดจิ พ่อของยูกิถูกลักพาตัวไปทำให้ Fire Convoy พยายามดูแลยูกิ และหาทางช่วยด็อกเตอร์ไดจิด้วย และหลังจากนั้น God Magnus ก็ได้เดินทางมาที่โลก และได้เข้าต่อสู้กับ Fire Convoy เพื่อที่จะชิงเอาแมทริกมาเป็นของตัวเอง และในตอนนั้น Fire Convoy ก็ได้เสียท่าให้กับกิกาตอนและแบ็คคอนวอยที่เข้าโจมตี God Magnus ก็ได้ทำการหลอกจับมือกับ Fire Convoy เพื่อบังคับ Fire Convoy ในตอนที่อ่อนแอที่สุดรวมร่างและยึดเอาแมทริกมาเป็นของตัวเอง แต่เมื่อทำการรวมร่างเสร็จก็ได้รู้ว่า God Magnus นั้นไม่สามารถควบคุมร่างกายได้ ในตอนรวมร่างทำให้ Fire Convoy นั้นได้ใช้ร่าง God Fire Convoy ในการจัดการกับกองทัพของกิกาตอน และหลังจากที่สองพี่น้องได้คืนดีกันและได้เข้าใจซึ่งกันและกัน ก็ได้คืนดีกัน และได้ร่วมมือกันในตอนสุดท้ายรวมร่างกันเป็น God Fire Convoy และเข้าต่อสู้กับเดวิลกิกาตรอนที่แข็งแกร่งมาก ด้วยพลังอันบริสุทธิ์ของพวกเด็กๆที่ส่งมอบไปให้เบสแม็กซิมัส ก็ได้ส่งพลังนั้นไปให้กับ God Fire Convoy และได้กลายเป็นดาบ Super God Sword ที่ทรงพลัง และ God Fire Convoy ก็ได้ใช้ดาบนั้นต่อสู้จนชนะเดวิลกิกาตอนได้ เป็นอันจบเรื่องราวของ Transformer Car Robot ครับ ก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับเรื่องราวของ Fire Convoy และ God Magnus สำหรับใครมีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านใต้คลิปนี้ได้นะผม เอาละเรื่องราวของ Super Robot ในคลิปหน้าจะเป็นเรื่องราวของหุ่นยนต์ตัวไหน ก็ติดตามรอชมรอฟังได้เลยครับ ก็ไปก่อนนะครับ บ๊ายบายเย่เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
奇跡のお台場を走れタンクが勝ち負けのないゲームでもうつむきはしないさ。